สวัสดีค่ะ เรามาต่อชายาทรนงกันนะคะ ตอนนี้นางเอกนะคะหลี่ฉวนของพวกเรานั้นก็เป็นเด็กกำพร้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านพ่อก็เสียชีวิตโดยการที่คุ้มครองนางไม่ให้ตัวนางนั้นต้องกระแทกกับพวกหินแล้วก็กิ่งไม้ต่างๆที่หน้าผานะคะ เอาละทีนี้นะคะทางด้านของฮ่องเต้องค์ใหม่ก็ให้คนไปรับตัวนะคะ ไปตามหาตัวของหลี่เฉียนกลับมาที่วังได้แล้วนะคะ ตอนนี้พอเข้ามาก็ได้มาเป็นลูกบุญธรรมนะคะของท่านเต๋อเฟย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนางสนมนะคะของฮ่องเต้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลี่ชวนนะคะมาหาท่านเต๋อเฟยเนาะก็ก้มหน้าแล้วก็เอ่ยเต๋อเฟย ขอประทานอภัยเพคะหม่อมฉันนั้นผิดไปแล้ว วันนั้นน่ะเมื่อได้ฟังข่าวว่าหลี่ฉวนนั้นถูกฝังร่างอยู่ที่ก้นหุบเขา ฮองเฮานั้นก็เจ็บปวดหัวใจ เสียจนหลั่งน้ำตาออกมา ทั้งยังเคยต่อว่าฝ่าบาทว่าเหตุใดถึงให้เด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งไปเผชิญอันตราย นางเพิ่งจะอายุ 12 ปีเท่านั้น ทว่าทุกคนต่างก็ทราบกันดีว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่จำเป็นต้องทำในตอนนั้น ใครๆก็คิดว่าเด็กสาวผู้นี้มีบุญวาสนา รอดพ้นเคราะห์ภัยมาได้อย่างปลอดภัย ฐานะพันแปรเปลี่ยนตาลปัตรจากบ่าวรับใช้เล็กๆกลายร่างเป็นถึงองค์หญิง เจ้าโกรธแค้นอย่างนั้นหรือ นางนั่งลงข้างกายหลี่เฉียน พร้อมกับเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนระมุน ใบหน้าแย้มยิ้มด้วยความเมตตาปราณี เสมือนดั่งสายลมวสันต์ปัดเป่าพัดผ่าน เต๋อเฟยสมรสกับฝ่าบาทนั้นมานานหลายปีแล้ว เคยให้กำเนิดบุตรสองคน ทว่ายังไม่ทันเติบใหญ่ก็สิ้นชีวิตไปก่อน ด้วยเหตุนี้นางจึงชอบดารุณีน้อยผู้ฉลาดหลักแหลมผู้นี้ มาตั้งแต่หลี่ฉวนนั้นยังเยาว์วัย ครั้นฝ่าบาทตัดถึงบุญคุณของสกุลหลี่ นางจึงเสนอตัวรับเลี้ยงเด็กหญิงกำพร้าผู้นี้ยังไม่ลังเลเลยแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว หลี่ฉวนนั้นก็ถอนหายใจ นางมิได้โกรธแค้น นางแค่หวั่นวิตก แค่สับสน แค่ทุกข์ตรม ความรู้สึกแย่ๆทั้งหลายผสมปนเปเข้าด้วยกัน ทำให้นางไม่รู้จะทำอย่างไรดี เจ้าควรเรียกว่าเสด็จแม่ได้แล้ว ฝ่าบาทรับสั่งให้เจ้าอยู่ภายใต้การดูแลของข้า หลี่ชวนขมวดคิ้ว ไม่เอ่ยวาจาใด เต๋อเฟยมองดูดวงหน้าอันเกี้ยงเกา นวลเนียนปานงาช้างสลักของหลี่เฉียน วางคิ้วก็ขมวดหมุนน้อยๆ นางหลับตาลงช้าๆ หยาดน้ำตาที่ทั้งใหญ่ทั้งหนักอึ้งสองหยด กระจุกตัวคอยอยู่ที่ใต้ขนตาดกหนา จากนั้นก็ไหลลินลงมาตามดวงหน้าราวกับไข่มุก ไหลผ่านแก้มทั้งสองข้าง ไหลผ่านคาง ไหลซึมลงในผ้าห่มอย่างช้าๆ หยดแมะราวกับไข่มุกที่หลุดขาดออกจากสายสร้อย บอกเล่าความทุกข์ในใจอันมากมาย ไม่มีที่สิ้นสุดออกมา นางไม่กระดิกกระเดี้ยเลยแม้แต่น้อย ร่างทั้งล่างแน่นิ่งไม่ไหวติง ราวกับหยกสลัก สิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวอยู่ก็คือน้ำตา น้ำตาที่หลั่งรินอย่างไม่มีวันหยุด ความโศกสันจากการสูญเสียญาติสนิทผู้เป็นที่รัก เต๋อเฟยเองก็เข้าใจดี ยามบุตรที่นางประคบประหงมไว้ในฝ่ามือมิอาจลืมดวงตาสดใสสุกสกาวขึ้นได้อีกครั้ง ยามร่างน้อยๆที่เอาแต่วิ่งเล่นซุกซนไปทั่ว ไร้ซึ่งพลังชีวิตอีกต่อไป ความรู้สึกนั้นก็เหมือนกับมีใครบางคนหยิบสิ่วมาเจาะ เอาเนื้อก้อนหนึ่งในหัวใจของนางไปอย่างโหดเหี้ยม เจ็บปวดจนทำให้นางอยากจะร้องเรียกให้คนช่วยชีวิต แม้แต่ยามหลั่งน้ำตา แต่ต่อให้เจ็บปวดเพียงใด โศกเศร้าเพียงใด นางก็ต้องลุกขึ้นยืนอย่างผ่าเผย ดิ้นรนต่อสู้ต่อไปเพื่อวงตระกูล นางเข้าใจดียิ่งกว่าใครๆ ว่าหากอ่อนแอก็เท่ากับพ่ายแพ้ เต๋อเฟยจับมือของหลี่ชวนเอาไว้ กุมมือนางไว้ในฝ่ามือเบาๆ คนเรายิ่งเติบใหญ่ ยิ่งผ่านประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น ความทุกข์ตรมแล้วก็ความจนใจอันมากมายนับไม่ถ้วน ก็จะยิ่งด่าหน้าเข้ามาหา ทว่าเรากลับมิอาจหลบเลี่ยง ได้แต่ต้องกัดฟันทนรับเอาไว้ ความเจ็บปวดนั้น เป็นค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายในการเติบโตขึ้น ในใจหลี่ฉวนพันสั่นสะท้าน ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าสงบ ราบเรียบของเต๋อเฟยอย่างช้าๆ ความจริงใจของนางกระแทกสู่หัวใจของหลี่ฉวนเข้าอย่างจัง เฉือนเอ๋อ การสูญเสียบิดามารดาเป็นความเจ็บปวดที่เจ้ามิอาจหลีกหนีได้ ต่อให้เจ้าร้องไห้มากเพียงใด ต่อให้เจ้าปิดกั้นตนเองก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่เจ้าทำเพื่อบิดามารดาเจ้าได้ก็คือกล้าหาญ เข้มแข็ง ทำให้พวกเขาสบายใจได้บนสวรรค์ หลี่ฉวนหลุบตา นางน่ะหรือจะไม่รู้ เพียงแต่หัวใจมันปวดร้าว ยากจะทานรับ เด็กดีที่นี่มิใช่จวนอ๋อง ที่นี่มีคนมากมาย มีปากมากมาย แค่ปฏิบัติตนไม่เหมาะสมเล็กๆน้อยๆ ก็มีคนคอยจะเหยียบย่ำซ้ำเติม เจ้ากับข้านั้นก็เป็นเช่นเดียวกัน พวกเราไม่มีคนให้พึ่งพาอาศัย ทำได้เพียงอาศัยกำลังของตนเอง เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป ฉวนเอ๋อเจ้าไม่มีเวลามากมายมาจมอยู่กับความเศร้าหรอกนะ หลี่ชวนกัดริมฝีปาก ความโศกเศร้าอาดูรเอ่อล้นอยู่ในดวงตาใสกระจ่างคู่นั้น นางรู้ดีว่านี่เป็นคำพูดแทงใจดำ แต่นอกจากเต๋อเฟยแล้วเกรงว่าคงจะไม่มีผู้ใดกล้าพูดเรียกสตินางอีก ในวังหลวงไม่มีผู้ใดสามารถหลบอยู่ในโลกใบเล็กๆของตนเองอย่างสงบสุขได้หรอก แน่นอนว่าเจ้าสามารถเลือกที่จะไม่แข่งแย่งชิงดี ไม่ทำตัวโดดเด่นได้ แต่ในขณะเดียวกับที่เจ้าตัดสินใจเช่นนี้ เจ้าเองก็เลือกที่จะเป็นคนต้อยต่ำไปชั่วชีวิต เช่นเดียวกัน เฉียนเอ๋อ เจ้าต้องรู้ว่าในเมื่อเข้าประตูวังมาแล้ว ก็ถูกลิขิตให้ต้องผูกมิตรกับแผนการชั่วร้ายมิอาจครองตัวเป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่งได้ เรื่องราวต่างๆเจ้ามิอาจควบคุมได้อีกต่อไป ถึงเจ้าจะมิยอมถลำลึก แต่ก็ยังถูกดึงให้จมดิ่งลงไปอยู่ดี ถึงเจ้าจะไม่วางแผนเล่นงานผู้อื่น แต่ก็มิอาจวางตัวอยู่นอกเหตุการณ์ได้อยู่ดี ที่ช่วงนี้ข้ามิได้ฝืนบังคับเจ้า เพราะรู้ดีว่าไม่มีใครสามารถสลัดความโศกเศร้าจากการสูญเสียบุพการีไปได้ในทันทีทันใด แต่ยิ่งเจ้าตรอมตรม ยิ่งเจ้าเศร้าระทม ยิ่งเจ้ามิอาจลุกขึ้นยืนได้ด้วยพละกำลังของตนเอง ก็ยิ่งมีคนมากมายรอดูเรื่องสนุกสนุก ทั้งยังรอเหยียบย่ำเจ้าให้จมดิน ในตอนที่เจ้าไม่ทันระวังตัว ฉวนเอ๋อเชื่อคำพูดของข้าเถิด ชีวิตแบบนี้มิใช่สิ่งที่บิดามารดาเจ้าคาดหวังจะได้เห็นหรอก ถ้อยคำของนางทำให้หลี่ชวนสั่นสะท้านอย่างถึงที่สุด เต๋อเฟย เต๋อเฟยรวบไหล่นางเข้ามาเบาๆแล้วกระซิบเสียงแผ่วเบาที่ข้างหูนาง ที่นี่ทุกคนต่างก็มีความจำใจของตนเอง ไม่เพียงแต่เจ้ากับข้า แม้กระทั่งฮองเฮาเองก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นท่านรอง ไม่สิ องค์ชายรองก็ด้วยใช่หรือไม่ ในดวงตาของหลี่ชวน ฉายแววชงนสนเท ฉวนเอ๋อรีบลุกขึ้นสู้เถิด อย่าให้ญาติมิตรต้องเจ็บปวด ส่วนศัตรูได้สุขอุรา ถ้าหากในใจยังคิดคำนึงถึงบิดามารดาของเจ้าจริงๆแล้วก็ เจ้าก็ต้องใช้ชีวิตให้เยี่ยมยอดยิ่งกว่าใครๆ หลี่ชวนกัดริมฝีปากล่างโดยแรง ในเบื้องลึกดวงตาปรากฏแววหนักแน่นและกระจ่างแจ้งเล็กน้อย ขอบพระทัยเต๋อเฟยที่ทรงสอนสั่ง ฉวนเอ๋อเข้าใจแล้วเพคะ เต๋อเฟยมองหลี่ฉวนด้วยความพึงพอใจ นางเป็นเด็กที่ฉลาดเฉลียว แค่ชี้แนะเพียงนิดหน่อยก็เข้าใจแจ่มแจ้ง ตอนนี้เจ้าเป็นราชนิกุลแล้ว ฐานะย่อมแตกต่างจากอดีตโดยสิ้นเชิง เรื่องที่ควรเรียนรู้ควรทำความเข้าใจยังมีอีกมากมาย เจ้าต้องจำใส่ใจไว้ตลอดเวลาว่าที่นี่คือตำหนักในวังมีกฎระเบียบเยอะแยะมากมาย ต่อให้เป็นเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์อย่างองค์ชาย แต่ถ้าหากประพฤติตนผิดกฎก็จะต้องถูกลงโทษ เพราะฉะนั้นนับประสาอะไรกับเจ้า เข้าใจหรือไม่ เพคะ เจ้ารู้ประสีประสามาตั้งแต่ไหนแต่ไร ข้าคงไม่ต้องกังวลใจมากเกินไป แต่ก็ยังต้องพร่ำบ่นบ้างสักสองสามประโยค เจ้าอย่ารำคาญไปเล่า ครั้นเห็นนางขานรับอย่างว่าง่าย เต๋อเฟยก็ตบมือนางเบาๆ พร้อมกับกล่าวเสียงอ่อนระมุน ฉวนเอ๋อมิกา ต่อไปตำหนักอันสี่แห่งนี้ก็คือที่พักกายของพวกเราสองแม่ลูก ข้าย่อมต้องปกป้องเจ้า ส่วนเรื่องในอดีตที่ผ่านมา หากลืมมิได้ก็ฝังมันเอาไว้เสียเถิด อย่างไรเสียคนเราก็ต้องมองไปข้างหน้า เต๋อเฟยเองก็กำลังเอ่ยวาจาแบบเดียวกันกับตัวเองเช่นกัน นางมีแต่ต้องมองไปข้างหน้าเท่านั้น เพราะข้างหลังไม่มีหนทางให้ถอยหนีอีกแล้ว หากมัวแต่คิดถึงบุตรที่สูญเสียไป มิสู้คิดว่าทำอย่างไรถึงจะใช้ชีวิตในวังได้อย่างสงบมั่นคงดีกว่า หลี่ฉวนพยักหน้าอย่างหนักแน่น มองดูบุคลิกเยือกเย็น มิว่าเจอเรื่องใดก็สุขุม ไม่ลนลาน ซึ่งแผ่ออกมาจากร่างของเต๋อเฟย นางรู้ว่าคงมีสักวันที่ตนเองจะกลายเป็นสตรีอย่างเต๋อเฟยได้ หลี่ฉวนยืนอยู่ด้านหลังเต๋อเฟย ฟังฮองเฮาแล้วก็เหล่าสนมสนทนา หยอกล้อกันอย่างเงียบๆในวันต่อมา หน้าฉากทุกคนดูรักใคร่กลมเกลียวกัน แต่ก็สามารถฟังคำจิกกัดเสียดสีที่ซ่อนอยู่ลึกๆได้ไม่ยาก หลี่ฉวนรู้ว่าเมื่อคนบรรลุธรรม ไก่และสุนัขก็พลอยขึ้นสวรรค์ไปด้วย ด้วยเหตุฉะนี้สตรีทุกคนในห้องนี้จึงเกิดความปรารถนาที่เมื่อก่อนไม่เคยมีขึ้นมา ไม่มากก็น้อย จากที่ผ่านมาไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน บัดนี้กลับมีสิ่งมากมายให้ต้องแข่งแย่งกัน ลูกไม้ต่างๆนานาเพื่อการชิงดีชิงเด่นค่อยๆถูกงัดออกมาใช้ พวกนางจำต้องต่อสู้แย่งชิงเพื่อวงตระกูล เพื่อลูก รวมถึงเพื่อเกียรติยศในภายภาคหน้า ถ้าหากสกุลเดิมของพวกนางเป็นที่ไว้วางพระทัยของฝ่าบาท ถ้าหากบุตรของพวกนางได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาท ถ้าหากพวกนางช่วงชิงเกียรติยศศักดิ์ศรีที่ฝ่าบาททรงมอบให้มาได้ เพื่อคำว่าถ้าหากเหล่านี้ พวกนางจึงจำเป็นต้องสู้ จำเป็นพยายามสุดความสามารถทั้งหมดที่มี แม้แต่ฮองเฮาผู้ซึ่งยืนอยู่ในตำแหน่งสูงสุดเอง ก็ต้องต่อสู้เช่นเดียวกัน ถ้าหากมิใช้ไม้แข็ง บุตรชายทั้งสองของนางก็จะตกอยู่ในอันตราย ต่อให้นางมิอาจปูทางให้บุตรชายได้ แต่อย่างน้อยก็ต้องช่วยพวกเขายกก้อนหินที่คอยขวางทางออกไป เหตุการณ์ก่อกบฏชิงบัลลังก์ของไต้อ๋องเพิ่งจะผ่านพ้นไป นางจึงรู้ดีว่าการที่พี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกันเอง เป็นเรื่องที่โหดร้ายทารุณที่สุดในใต้หล้า ทว่าฮองเฮาก็มิใช่ยอดฝีมือในการชิงดีชิงเด่น มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ฝ่าบาทเพิ่งจะขึ้นครองราชย์ได้แค่2 เดือน นางก็ถูกเล่นงานทั้งในที่ลับบ้าง ที่แจ้งบ้างมาไม่น้อย นางมิอยากกัดฟันอดทนกล้ำกลืน แต่นางก็ไม่มีแรงพอที่จะตอบโต้กลับ ทำได้เพียงมองดูคนต่ำช้าเหยียบย่ำขึ้นหัวตนเองตาปริบๆ ชวนเอ๋อมาหาข้าสิ ฮองเฮากวักมือเรียกนาง หลี่ฉวนตื่นขึ้นจากภวังค์แล้วจึงเดินเข้าไปหานาง ฉวนเอ๋อถวายบังคมฮองเฮาเพคะ หลี่ฉวนยอบกายย่อเข่าลงเล็กน้อย นางร่ำเรียนกฎระเบียบจากพวกแม่นมมาสักระยะหนึ่งแล้ว อากัปกิริยาล้วนดูเข้าท่าเข้าทีอยู่ไม่น้อย เด็กดี สุขภาพร่างกายหายเป็นปกติแล้วหรือยัง ขอบพระทัยฮองเฮาที่ทรงห่วงใยเพคะ ชวนเอ๋อดีขึ้นมากแล้ว คันเห็นท่าทางราวกับผู้ใหญ่ตัวน้อยๆของหลี่ชวน ฮองเฮาก็ทอดถอนใจเล็กน้อย เปลี่ยนไปแล้วจริงๆด้วย เมื่อประสบกับโชคชะตาเช่นนั้น แม้กระทั่งดารุณีน้อยที่น่ารักสดใสผู้นี้ ก็นิสัยเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน แล้วนับประสาอันใดกับสตรีทั้งตำหนักในเล่า ฮองเฮาดึงมือของหลี่ชวนเข้ามา พางพินิจดวงหน้าของนางอย่างละเอียดละออ ในหัวใจรู้ดีว่าความใสซื่อบริสุทธิ์ในการก่อนมิอาจย้อนคืนกลับมาได้อีกแล้ว ส่วนบรรดาพี่สาวน้องสาวที่อยู่ตรงหน้า หลังจากได้สัมผัสกับความสูงส่งมั่งคั่งในครานี้ เกรงว่าความคิดและจิตใจคงจะแปรเปลี่ยนไปมาก การอยู่ร่วมกันอย่างสงบกลายเป็นเรื่องยากลำบากไปเสียแล้ว นางย้อนนึกถึงเครื่องหอมที่เจอในเตากำยานเมื่อไม่กี่วันก่อน ยาพิษที่อยู่ในโจ๊กรังนก นางช้อนสายตามองดูเหล่าหญิงสาวที่นั่งอยู่เบื้องล่างด้วยท่วงท่าชดช้อยอรชร ในบรรดาพวกนางมีกี่คนที่คิดจะขึ้นมาแทนที่นางกันนะ บางทีอาจจะคิดทุกคนเลยก็เป็นไปได้ เพียงแต่มิกล้าแล้วก็มิอาจยอมรับออกมาตรงๆ ทุกคนต่างกล่าวว่าบัลลังก์หงส์เป็นเกียรติยศสูงสุดของอิสตรี แต่ผู้ใดจะรู้ว่าเบื้องหลังของเกียรติยศนี้ต้องแบกรับความอิจฉาริษยาและเคียดแค้นของสตรีอื่นเอาไว้มากมายเพียงใด หากมิใช่เพราะไม่มีทางเลือก นางไหนเลยจะยอมเอาตนเองไปอยู่ท่ามกลางพยันอันตรายกันเล่า เมื่อได้สติคืนมาฮองเฮาก็เอ่ยกะหลี่ชวนว่า เช่นนั้นก็ดี เต๋อเฟยมีเจ้าคอยอยู่เคียงข้างข้าก็วางใจ พอคิดถึงบิดามารดาของเจ้า หากนั่น วันนั้นหากมิใช่เพราะพวกเจ้าสองพ่อลูกสละชีวิตเพื่อผู้เป็นนาย ไหนเลยจะมีวันนี้ได้ เด็กดีเอ๋ยลำบากเจ้าแล้ว หลี่ฉวนมิได้เอ่ยตอบอันใด เพียงแต่พยักหน้าเล็กน้อยเท่านั้น พวกแม่นมกำชับนักกำชับหนาว่าสิ่งต้องห้ามที่สุดในวังหลวงก็คือการพูดมากความมากวาจา บอกข้าสิว่าช่วงนี้เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ฮองเฮาเอ่ยถามเสียงอ่อนโยน เสด็จแม่กำลังสอนฉวนเอ๋อปักผ้าเพคะ นางเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยจึงเห็นความอ่อนล้าในก้นบึ้งดวงเนตรของฮองเฮา ตำหนักในแห่งนี้ก็ทำให้นางเหนื่อยล้าเหมือนกัน ใช่หรือไม่ ปักสวยหรือไม่เล่า ฮองเฮาพันแย้มพัดสวน นึกถึงวาจาที่ชิวเหนียงมารดาของหลี่ชวนเคยกล่าวเอาไว้ บุตรสาวบ้านหม่อมฉันให้เรียนหนังสือหนังหาก็ทำได้ดี แต่งกลเติมโคลงก็ทำได้ไม่เลว แม้แต่เขียนบทความการปกครองบ้านเมืองสักสองบท เรียนอย่างพวกบุรุษก็สามารถโอ้อวดให้ผู้อื่นดูได้ มีแต่งานเย็บปักถักร้อยนี่แหละที่ไม่ได้ความ ชาติที่แล้วยายหนูนี่คงจะมีความแค้นกับเข็มและด้ายเป็นแน่ ภายหน้าหากผู้ใดคิดจะแต่งนางเป็นภริยา เกรงว่าคงต้องเตรียมช่างปักผ้าเอาไว้ในบ้านเสียก่อน นางกับชิวเหนียงสนิทสนมกันดียิ่ง นางมิเคยมองชิวเหนียงเป็นสาวใช้เลยสักครั้ง ชิวเหนียงเองก็ปฏิบัติกับนางด้วยความจริงใจเช่นเดียวกัน ทั้งสองสามารถชี้แนะสั่งสอนคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ไม่ต้องยืมมือผู้อื่นเลยแม้แต่น้อย ทว่าบัดนี้ไม่รู้ว่าจะไปหาพี่น้องที่สามารถพูดคุยกับตนเองด้วยความจริงใจได้จากที่ไหนอีกฮองเฮามองดูหลี่ฉวนซึ่งอยู่ตรงหน้าถ้าหากเป็นเมื่อก่อนนางคงจะเข้ามาซุกในอ้อมกอดตน อิงแอบตนกอดตนพางเอ่ยเสียงอ่อนหวานว่าพระชายาพระองค์อย่ารังเกียจฉวนเอ๋อสิเพคะฉวนเอ๋อจะปักผ้าให้สวยได้อย่างไรกันเล่าเว้นเสียแต่หม่อมฉันจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่คลอดออกมาจากครรภ์มารดาใหม่อีกครั้ง ทว่าบัดนี้นางมิได้ทำเช่นนั้นฮองเฮาหลุบดวงตาลงน้อยๆบอกไม่ถูกว่าในใจรู้สึกผิดหวังหรือเหงาหงอยกันแน่นางแน่ใจอีกครั้งว่าอดีตเหล่านั้นมิอาจย้อนกลับมาได้แล้วจริงๆเมื่อนั่งลงบนตำแหน่งสูงสุดนางก็ต้องแบกรับความเดียวดายและความโศกสันเอาไว้ด้วยเช่นกัน หลี่ฉวนก้มหน้ามุมปากกระดกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆเอ่ยตอบกับเสียงแผ่วหม่อมฉันเพิ่งจะเริ่มเรียนยังไม่เห็นผลเท่าไรเลยเพคะ เมื่อได้เห็นหลี่ฉวนผู้สงบเรียบร้อยดุจดังสายน้ำตรงหน้าความคิดและจิตใจของฮองเฮาก็พลันสั่นไหว แม้กระทั่งเด็กสาวตัวเล็กๆก็ยังเข้าใจหลักในการเอาตัวรอดในตำหนักในได้อย่างกระจ่างแจ้งทว่านางกลับสู้ดารุณีน้อยผู้หนึ่งไม่ได้เลยด้วยซ้ำนางไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้นั่งบัลลังก์หงหลังนี้ยิ่งไม่เคยคิดว่าจะต้องปกครองตำหนักในนางเพียงแค่อยากอยู่กับสามีอย่างรักใคร่กลมเกลียวไปตลอดชีวิตเลี้ยงดูบุตรชายทั้งสองให้เติบใหญ่ แต่ผู้ใดจะล่วงรู้ว่าสถานการณ์กลับบีบบังคับให้นางเดินมาถึงจุดนี้ นางช้อนในตาอ่อนโยนคู่นั้นขึ้นกวาดตามองผ่านเหล่าหญิงงามที่งดงามเย้ายวนทั่วทั้งห้องโถงอย่างเฉยชายิ่งรู้สึกว่าตำหนักในแห่งนี้ชวนให้เหนื่อยล้ากายใจยิ่งนักฮองเฮาอย่ากังวลพระทัยไปเลยเพคะถ้าหากกล่าวว่างานผ้าปักของพี่หญิงเต๋อเฟยเป็นที่สองในใต้ล่าก็ไม่มีผู้ใดกล้าบอกว่าตนเองเป็นที่หนึ่งแน่นอนหลายวันก่อนพี่หญิงเต๋อเฟยยังตั้งใจนำถุงเหอเป่าไปมอบให้ฝ่าบาทที่ห้องทรงพระอักษรเป็นพิเศษได้พี่หญิงเต๋อเฟยคอยชี้แนะยายต้องกลัวองค์หญิงไหววี่จะร่ำเรียนไม่เก่งกาจด้วยเล่าเพคะ ชูเฟยเอ่ยแทรกยิ้มกระยิมดวงตาเหลียวเล็กชำเลืองไปทางเต๋อเฟยแวบหนึ่ง วาจาเหล่านี้สามารถตัดหัวตัดท้ายเหลือทิ้งไว้แต่ตรงกลางได้ประเด็นสำคัญที่ชูเฟยจะสื่อก็คือเต๋อเฟยเข้าไปในห้องทรงพระอักษร หลายวันมานี้ในราชสำนักมีงานยุ่งวุ่นพรรคพวกของไต้อ๋องที่เหลืออยู่จำเป็นต้องถูกกำจัดไปให้หมดสิ้นแผนการมากมายค่อยๆดำเนินการไปทีละอย่างทีละอย่าง ฝ่าบาทรับสั่งไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าห้ามนางสนมจากตำหนักในเข้าไปในห้องทรงพระอักษร ที่ชูเฟยเอ่ยเรื่องนี้ออกมาในยามนี้จุดประสงค์ก็คือเพื่อหยั่งเชิงดูว่าฮองเฮาผู้มีอุปนิสัยอ่อนแอจะสามารถปรามเต๋อเฟยอยู่หรือไม่ถ้าหากทำได้ก็ถือว่าดีปรามความหยิ่งยโสของเต๋อเฟยเสียบ้างจะได้สั่งสอนให้นางรู้เสียบ้างว่าถึงแม้ถัดลงมาจากฮองเฮาจะเป็นชายาชั้นเฟยทั้งสี่ทว่าพี่ชายของนางก็เป็นถึงอัครมหาเสนาบดีหลานชายเป็นถึงแม่ทัพพวกเขามีคุณูปการต่อราชสำนักถ้าหากจะจัดลำดับกันจริงๆแล้วก็ชายาคนอื่นๆล้วนอยู่ลำดับหลังนางทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดฮองเฮาไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ได้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่จะได้ให้เหล่านางสนมที่มีความคิดใฝ่สูงเหล่านั้นเห็นชัดๆเต็มสองตาว่าต่อไปเจ้านายที่แท้จริงของตำหนักในคือใครพวกนางจะได้เข้าใจสถานการณ์เสียทีฮองเฮาขมวดคิ้วแต่ก่อนชูเฟยนั้นก็แค่มีนิสัยเจ้าเล่ห์เอาแต่ใจไปหน่อยทว่าบัดนี้กลับยิ่งกำเริบเหิมเกริมขึ้นทุกทีพาให้คนชิงชังเหนื่อยหน่ายยิ่งทว่านางไม่อยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่ก็เหมือนกับเหตุการณ์วางยาพิษก่อนหน้านี้ ฮองเต้องค์ใหม่เพิ่งจะขึ้นครองราชย์นางสนมในตอนนี้ก็มีแค่คนเก่าไม่กี่คนเท่านั้นถ้าหากทะเลาะกันวุ่นวายใหญ่โตเพราะเรื่องเล็กๆแค่นี้วันหลังพอสาวงามคนใหม่มา เขาวังคนที่ได้รับความโปรดปรานได้รับการแต่งตั้งมีเพิ่มมากขึ้นยังจะได้อยู่อย่างสงบสุขอย่างนั้นอีกหรือฮองเฮารู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้าอยู่ลึกๆแค่เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่วันนางก็ทนรับความทุกข์ทรมานแบบนี้ไม่ไหวแล้วทุกๆครั้งนางจะยิ่งคิดถึงชิวเหนียงคิดถึงวันคืนอันเรียบง่ายแสนสุขในอดีตที่ผ่านมาเอาละค่ะหวานขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะฮองเฮาต้องสู้ๆนะแต่ก็ยังดีเนาะเหมือนกับว่าหลี่ฉวนนางเอกของพวกเรานั้นก็มีทั้งเต๋อเฟยแล้วก็มีฮองเฮานะคะอยู่เคียงข้างคืออยู่ฝั่งเดียวกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวังหลังบ้างนะคะนางเอกของเรานั้นจะได้แต่งงานกับใครเอ่ยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ